สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะบิวพากินพาเที่ยวก็พาทุกคนมาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ใจแอนนะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวแบบจุๆนะครับแล้วก็มีข้าวมันไก่นะครับผมขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ กะทินะครับแล้วก็เป็นน้ำยาป่านะครับบอกเลยว่าร้านนี้มีเมนู หลากหลายมากนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยพอสมควรเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะกินอะไรกันบ้างครับตามไปเลย ส่วนของทานเล่นนะครับเขาก็มีกะหรี่ด้วยนะครับร้านนี้นะครับกะหรี่ปั๊บนะครับผมมีไส้สับปะรดไส้เผือกแล้วก็ไส้ไก่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ใจแอนก็จะอยู่ทางเลียบทางรถไฟนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดหมุดไว้ให้นะครับ บรรยากาศร้านของเขาครับก็บอกเลยว่าบรรยากาศเหมือนสวนหน้าบ้านสวนหย่อมๆเล็กๆครับเหมือนว่าว่ากินข้าวชิวๆหน้าบ้านประมาณนั้นนะครับผมมีโซนด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ ส่วนตรงจุดนี้ครับก็เป็นจุดที่ต้องมาปรุงนะครับผมแล้วก็มาใส่ผักนะครับเขาจะมีให้สองจุดด้านในแล้วก็ด้านนอกครับผม
นี่นะครับผมก็เป็นน้ำยาเลยนะฮะ
ทิพี่
กะทินะครับผมนี่ทำสดๆอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วส่วนนี้ก็เป็น
คน แกงป่า
แกงป่า อือหือดูดิครับ
นี่ครับไก่
นี่นะครับข้นๆอย่างนี้เลยนะฮะสุดยอดครับผมอันนี้ก็ใช้เป็นแบบปลอดสารตะกั่วด้วยนะนี่ ครับผมอร่อยไม่พอต้องสุขภาพด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออือหือแกงเขียวหวานเนี่ยเนี่ย
อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ
มาที่นี่ขาดไม่ได้เลย
พี่ชอบ
ที่ต้องกินนี่ที่ชอบ <laughs> รสเด็ดนะครับที่ขายดีด้วยเนาะประมาณนั้นนะครับนี่นะครับวันนั้นนี่ก็นี่ครับผมคนใจดี
ใช่
<laughs> แล้วก็มีข้าวอ่าเขาเรียกนะข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่พี่
ใช่ประมาณนั้น
รสชาติดีเลย
เหนียวมะม่วงก็มีนะครับครับผมก็เป็นเครื่องเคียงก็คือเท้าไก่นั่นเองครับตุ๋นแบบนี้นะครับแต่นุ่มๆแล้วก็ละลายในปากเนาะ
เปื่อยเลยเปื่อยเลย
ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> ครับผมตรงนี้ก็นี่ครับลูกชิ้นปลาเหมือนกันก็ถึงบอกเครื่องเคียงก็คือมีไข่ต้มด้วยนะครับประมาณครบเซตนะครับกับร้านขนมจีนชื่อว่าอะไรครับร้าน
ใช่พี่มีชิ้นปลาด้วย ใช่ ใจแอนข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
นี่ครับผมก็ร้านเดียวกันนะ
นะหนองปือพี่หนองปือเรียบทางรถไฟ
น้องเปยนะครับอืมครับผมประมาณนี้เลยนะครับ
ฝากด้วย
เยอะมากเดี๋ยวเขาราดเลยนะ
โอเค
ขนมจีนเขียวหวานแล้วใส่ผักไปก่อน
ผักจุจุ
ใช่
บุฟเฟ่ผักนะครับ ผมจีนจะจับมาเซตนี้ครับ อ่า
ดูดูดู
อือหือ
เนื้อไก่มาแบบนี้เลย
นะครับผมเยอะมาก สุดยอด ร้านก๋วยเตี๋ยว
ราดลงไปเล
ไก่ใจแอนนะครับ
ย
นี่ อือหือ นี่เยอะกินหมดแล้วเนี่ย <laughs> แน่นมากแน่นมาก นะฮะ
แบบนี้เลย
สุดยอด
จัดเลย
ขนมจีนแกงเขียวหวาน ตักอย่างนี้เลย นะ หอมละมุน อร่อยแซ่บ อืม อีกคำหนึ่ง อืม เนื้อร่วนมากเลยครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือใจแอนนะครับผมอยู่ตรงติดทาง รถไฟเลยนะครับ อยู่แถวไหนนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่ใจแอนอืมประมาณนั้น มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับข้าวมันไก่แล้วก็เป็นก๋วยอ่าขนมจีนแกงเขียวหวาน กะทิ ขนมจีนอะไรนะกะทิกะทิแล้วก็ป่าเนาะ ประมาณนั้น ใครจะมาที่นี่จะปักพิกัดไปให้นะครับผม
นี่
อืม นี่เมนูร้านเขา แบบนี้เลย นะครับ เห็นไหม มีหลากหลายเมนูและเมนูน่ากินมากนะครับผมนะครับ
มีด้านหลังด้วย
มีของหวานของของหวานก็มีกะหรี่ปั๊บด้วยนะ <laughs> กะหรี่ปั๊บอร่อยนะผมเคยกินแล้วอร่อยดี นะครับ น้ำก็มีพวกขนมจีนอะไรก็มีน้ำยาปูน้ำแล้วก็ขนมจีนเอ่อขาไก่ขาไข่ต้มอะไรเงี้ยอืม น้ำก็เป็นเครื่องดื่มธรรมดานะครับผมประมาณนั้นกะหรี่ปั๊บก็มีไส้ไก่เผือกสับปะรดมีไก่น่องไก่นะครับผม ไก่
ฟินฟิน ให้ดู เหมือนสวนมากินในสวนอะไรเงี้ย ไปคุณบิวจัดต่อ
บรรยากาศดีมาก นุ่มหอมอร่อยทุกอัน
น่ากินได้ละ
อืม นี่ครับผม คนดังก็มาเยอะแยะเลยนะนี่ครับผมมะม่วงเราก็มะม่วงสุกสดสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับพี่
ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวจะลองสั่งสักเมนูหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมะม่วงเดี๋ยวมาลองดูกัน
มีบอกนี่ด้วยอันทาน
นะครับ อัญชัน <laughs> ครับผมเดี๋ยวเอาเมนูครับเดี๋ยวลองดูครับโอเคครับ
ได้ อันนี้พี่
ได้ครับ อันนี้จะเป็นแบบนี้ฮะ ดูดิเนื้อเหลืองมากนะครับ เหลืองสดมากนะครับผมแล้วก็เขาจะโรยอะไรนะกะทิ
กะทิก็โรยใส่ต่างหาก
อ่า อืมข้าวเหนียวมะม่วงนี่ต้องมีกะทิเนาะประมาณนั้นแล้วก็มีถั่วใช่ไหม
ใช่พี่
อ่าถั่วนั่นเอง บอกว่า น่ากินมากอ่ะผมไม่กินครั้งหนึ่งแล้วติดใจนะแต่แฟนไม่ให้กินเยอะกลัวอ้วน <laughs> ประมาณนั้นอันนี้ฮะผม
เราจะโรยกะทิละ
นี่กะทิเขาว่าสดๆเลยครับ
ช่ำๆพี่
ทำวันเว้นวันเนาะใช่ไหม
วันต่อวันเลยพี่
ใช่ไม่งั้นมันไม่ได้เนาะรสชาติจะไม่อร่อยนี่ไงผมให้จะมีนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปราดกัน
ไม่ได้พี่ แล้วก็มีถั่วโรย
เออ ถั่วนี่ฮะถั่ว อืม นี่ครับ นี่ยังไม่ขาดยังไม่เสร็จนะขาดอะไร
ดอกอัญชันครับพี่
อัญชัน <laughs> นี่ครับถ้าสดอย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้เลย
แล้วก็ใส่ช้อน
อือหือดูดิน่ากินมากเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะนะครับ แล้ว <laughs> นี่ครับผมข้าวเหนียวมะม่วงหน้าตาน่าทานมากนี่ไม่ธรรมดา
รับออกงานนอกสถานที่นะพี่
รับออกตามนอกนะครับผมคนนี้
ขายงานเทศกาลดนตรีมาพัทยาแล้วก็งานเข้าดาว
<laughs> ครับผม อ่าสามารถติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับเบอร์เบอร์โทรนะครับ
ได้ครับที่ร้านได้เลย ศูนย์แปดสี่สามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ โอเคครับผมทั้งร้านหรือว่างานตรงนี้อย่างเดียวทั้งร้านเลย
เฉพาะเกี๊ยวเหนียวมะม่วง
กระบอกคืออ๋อตรงนี้อย่างเดียวเนาะโอเคครับผม
ครับพี่ออกงานได้งานบุญงานอะไรได้หมด
ได้เลยครับผมครับ
โอเคพี่ enjoy พี่
ครับ <laughs> ใครก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับผม ขนมจีนเรียบร้อยแล้วนะฮะของหวานของเราอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่า ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับผมหน้าตาน่ากินมากเลยแบบนี้นะครับผมอันดับแรกนะที่ต้องกินก็คือราดก่อนเลยนะ ราดก่อนเลยเยิ้มๆเลยทีเดียวนี่ใบอัญชันขอหลบไปก่อนแล้วกันนะ นี่ครับเยิ้มๆนะ กะทิเขาข้นเหนียวมากนะประมาณชิวๆเลยเนี่ย เอาหมดเลยนะครับให้หมดเลยผมชอบเข้มก็เข้มไหนกันตามนั้นเลยนะฮะใครชอบตามไหนตามนั้นนะอ่ะเรามาคำแรกก่อน เหนียวมะม่วงจริงๆนะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวเหนียวมากก็ต้องเป็นเน้นแบบว่ามะม่วงก่อนนะครับแต่เราจะเอาคู่กันเลยนะครับ
เข้าปากได้ปะนะ
เฮ้ยเราต้องลอง อย่างเงี้ยนะฮะ
อือหือ
นี่เลยครับใหญ่ๆอย่างนี้เลย พร้อมนะ
<laughs>
อืม ข้าวเหนียวนวลรู้สึกแบบเค็มนิดหน่อย แบบมะม่วงสดหวานจริงๆอร่อยครับผม อืมกินไม่ลงเลยไม่วางมืออ่ะบอกให้ไม่วางมือไม่แบ่งใครด้วย
จัดไปเลย
นี่คำหนึ่งคำหนึ่ง นะ อืม อือหือเน้นเน้น อืมละมุนอร่อยครับ
เน้นๆฉ่ำ
ข้าวเหนียวมะม่วงไว้ใจพี่ป้อมครับผมเฮ้ย เพราะว่าเขามีเขามีแบบความอร่อยแบบนุ่มๆละมุนอ่ะมะม่วงเป็นเอกลักษณ์ข้าวเหนียวเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ตัดด้วย เขาเรียกถั่วเหลืองนะประมาณนั้น
ๆใช่ถั่วเหลือง
แต่แต่กะทิเขาอร่อยอ่ะกะทิเขาอร่อย เนี่ย โอ้โห ยอด สำหรับนี้ผมก็ขอลาไปด้วยมะม่วงแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าผมจะไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย